สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ โอ้โห ต้องบอกตามตรงเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่วุ่นวายมากๆเลย เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยชีจะต้องมีไปงานค่ะ เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเดินสายไปงานกันให้วุ่นเลยใช่ไหมล่ะคะช่วงนี้ หลายคนก็คงจะงัดทรงผมที่เด็ดของตัวเองออกมานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะมาสอนเพื่อนๆทำผมไปงานด้วยทรงผมหางม้าง่ายๆสามแบบด้วยกันค่ะ ยังไงก็ไปชมกันเลย เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ทรงแรกเลยนะคะ ทรงนี้เนี่ยจะดูโตขึ้นสักนิดนึงค่ะ ให้ลุคเรียบๆดูหวานนิดๆนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกแสกตามที่ต้องการเลย หรือว่าจะแสกกลางแบบอาชีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะที่จะใช้ Toni and Guy Sea Salt Texturizing Spray นะคะในการฉีดผมให้ผมดูมี texture มากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้แสกผมบริเวณด้านหน้านะคะ เป็นหนึ่งกำเล็กๆนะคะ ทั้งซ้ายและด้านขวาค่ะ นำผมที่เหลือนะคะ ไปมัดเป็นหางม้าที่ด้านหลังเลย เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาปลอยผมด้านหน้าที่เราเหลือไว้เนี่ยไปทบบริเวณด้านหลังตรงหางม้านะคะ จากนั้นก็ติดกิ๊บเลย ทำอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อนำมาไขว้กันเท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาต่อกันที่ทรงที่สองเลยนะคะ ทรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มลูกเล่นนะคะ ก็ให้เราดัดผมเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ ก็ให้เราเก็บผมบริเวณช่อหน้านะคะ แล้วก็ถักเปียได้เลยค่ะ ถักบริเวณกลางผมนะคะ สามารถถักเปียช่อใหญ่หรือเล็กก็ได้ตามที่ชอบเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะถักเปียใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ถักมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงบริเวณกลางผมค่ะ แล้วก็นำผมที่เหลือเนี่ยไปรวบเก็บเป็นหางม้าได้เลย จะเห็นเลยนะคะ เมื่อเรามัดหางม้าเสร็จแล้วจะมีรอยต่อของหนังยางอยู่นะคะ ให้เราเลือกผมช่อหนึ่งนะคะ ไปพันเก็บรอบๆหนังยางได้เลยค่ะ เท่านี้เนี่ยก็สวยเป๊ะแล้ว แล้วเราก็เดินทางมาจนถึงทรงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความเฉียบเนียบเบาๆค่ะ โดยการที่เราจะถักเปียตะขาบนะคะ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยชิจะแสกข้างก่อนเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มถักเปียตะขาบจากด้านหน้าเลยนะคะ ค่อยๆถักไปเรื่อยๆเก็บทีละหน่อยนะคะ ไปจนถึงบริเวณที่เราจะมัดผมเลยค่ะ ถักมาเรื่อยๆจนถึงกลางผมนะคะ จากนั้นก็นำไปรวบเก็บเป็นหางม้าได้เลย ระหว่างนี้นะคะ ถ้าผมใครชี้หรือเด้งออกมาเนี่ย ตรงบริเวณที่เราถักเปียด้านหน้านะคะ ก็สามารถใช้ Sunsilk Lift On นะคะ บีบลงบนมือ แล้วลูบไปที่ผมได้เลยค่ะ แค่นี้เนี่ยก็จะได้ทรงผมเนี้ยบพร้อมออกงานอีกทรงแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับทรงผมที่สามค่ะ เห็นไหมคะ ใครว่าผมทรงหางม้าเนี่ยจะทำได้แค่วันชิวๆเพราะวันนี้เนี่ยชี้มานำเสนอถึงสามทรงด้วยกันนะคะ ได้ทั้งลุคหวานเปรี้ยวแล้วก็เท่ค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมการทำผมแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง เอ ที เอส Channel ค่ะ วันนี้ชิก็ต้องขอตัวลาไปงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย